โอ้ยไม่ลืมวันเกิดเราขอบใจท่านทุกคน
ตอนเครื่องดื่มแปลงร่าง
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
น้อย น้อย
ช่วยด้วยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊
น้อย มาแล้วมาแล้วช่วยด้วย
ย
กลัวนะไม่งั้นเจ็บตัวเองเด็ดขาดเลยกลัวนี่นักหน่อยนะหน่อยนะหน่อยนะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย เราก็โดนโปรดอย่าทำเนี่ยโตไม่เอาแล้วรวมไปทั้งตัวแล้วโอ๊
โอ๊ย
นี่เอ้ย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 
ยโอ๊ย อย่า
หน่อยนะกวนดีนักกวนดีนักทีหลังอย่ากวนอย่า
โอ๊ ย เจ็บตัวแล้วเจ็บตัวอีกน่วมไปทั้งตัวเลย มีแต่เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเราเสมอเลยนะโดเรมอน นี่โดเรมอนฟังอยู่เปล่า
เออก็ฟังอยู่สิพูดปะ
เฮ้ยนี่โดเรมอน นี่นี่ฉันจะเป็นม้าที่วิ่งเร็วหรือจะเป็นช้างที่แข็งแกร่งยิ่งใหญ่ได้ไหมเนาะเอาว่าไงโดเรมอนตอบเลยสิ
เออเป็นได้สิ
เหรอ
เป็นได้สิที่นึกๆเอาไง
โถ่ เอ้ยนึกเอาเตรียมจะได้ยังไงเราโถ่เอ้ย
เอางี้ดีกว่านะตอบก่อนสิว่าสมัยก่อนนะม้ากับช้างอย่างไหนแกร่งมากกว่ากันเล่าฮะ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วก็ต้องช้างอะสิแกร่งกว่า
เออโถ่เอ้ย
ฮะ
ผิดนะดิตอบผิด
ตอบผิดเหรอ
ฮะนี่ ความจริงมันมีอยู่ในนี้นะจะเล่าให้ฟังเมื่อประมาณสี่แสนปีก่อนนะดูเหมือนจะเป็นจังหวัดโควาตะนะม้าก็ได้พัฒนามาจากเอ่อเอฮิปิสึนะ ฮ่า อันนี้อีกเล่มหนึ่งก็กำเนิดของช้างพัฒนามาจากเมริเทรุมสัตว์คล้ายๆกับหมูยังไงเรา
อ่าแล้วไง
ฮะแล้วมันก็มีการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆเลยจนกลายมาเป็นม้าไงส่วนช้างก็มีการพัฒนาเหมือนกันเลยแต่ว่ามันช้ากว่ามากเลยไง
อ๋อเหรอ
ฮะนี่ละ
ค่อยๆพัฒนามาเป็นช้างเหรอ
เรื่องราวมันพัฒนากันมาตั้งสี่แสนกว่าปีแล้วสี่แสนล้านปี
อ๋อ อ๋อยังไงยังไงฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก
อ่ะโนบิตะนี่ช้าจริงๆเลยสมองช้าแล้วเกินไปถูกอุตส่าห์อธิบาย
อ๋อ
ฮะ
เอาไหมเอาเปล่า สนเปล่า
เออขนมขนมแป้งทอดชอบ
จะเอาเปล่าโดเรมอนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีของแลกเปลี่ยนนะมีของแลกเปลี่ยนให้กับขนมนะเดี๋ยวหาก่อนหาก่อนหาก่อนนี่ไงเครื่องดื่มแปลงร่าง
อ๋อเครื่องดื่มแปลงร่างเหรอ
ฮ่าใช่เราแลกเปลี่ยนกันเลยนะเอาขนมมาเออเอานี่ไปเลยนะ
อ่าดีเข้าใจนะเข้าใจเอาไปเลย
ฮ่าเอาไปเลยเอามานี่
อ่า
อร่อยจังเลยนี่ถ้าดื่มไอ้นี่เข้าไปแล้วนะเวลานึกถึงสัตว์อะไรก็จะแปลงเป็นตัวนั้นได้เลยนะฮ่า
เอาจริงเหรอโอ้ยน่าก็ยอดก็เป็นม้าเลย
อ่าใช่ใช่มันจะออกฤทธิ์ภายในหกชั่วโมงเท่านั้นนะนะ
ฮ่า เหรอ
อ่าทำให้ดีนะอย่าให้วุ่นวายเราเข้าใจหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วล่ะนะอืมอืม อืม อืม เป็นม้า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  อ่าฮะ แล้วเราจะได้เป็นม้าแล้วโธ่ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลยหรือว่าดื่มขวดเดียวไม่พอ
ปะโถไม่ได้นะ ไม่ได้พอแล้วพอแล้วเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เหรอ ฮะอ่ะงั้นคอยก่อนก็ได้ว่าเมื่อไหร่จะแปลงร่างอ่ะ
อ๋ออย่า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 เดี๋ยวก่อนไม่ต้องดื่มอีกนะดื่มแค่นั้นพอแล้วเดี๋ยวคอยเดี๋ยวสิ
อ้าวเหรอ อันน่ะอุ๊บก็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 เฮ้ย
ฮ่านั่นไง
หา
ฮ่าฮิเลย
หาแปลงร่างได้แล้วเหรอเนี่ยโอ้โห
ฮ่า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 โนบิตะแปลงร่างสำเร็จแล้วเป็นม้าแล้วฮิ
แต่ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นะถ้าก็ช่างมันเถอะ
ฮ่าโนบิตะแปลงร่างเป็นม้าแล้วสำเร็จแล้วฮ่า
เออนั่นแหละ แต่ช่างมันเถอะนั้นไม่ไปละ
อะไรกันนี่วิ่งกันเงียบๆหน่อยนะจ๊ะเอ้ยอุ้ย อ้ายตัวอะไรเข้ามาในบ้านฉัน
ตัวอะไรอ่ะ ใครหมานะ
แล้วไม่รู้เออ
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
หมาแล้วไม่รู้
งงไม่ตายละไม่ได้การแล้ว คนเขาชักแปลกๆเพราะฉะนั้นเราแปลเป็นคนอย่างเดิมดีกว่า เออมาเจอแล้วนี่แกสองคนอ่ะ
ฮะ
อืมใครแซว
รู้จักนี่ไหม
อะไร
อะไรมีอะไรมีปัญหาเหรอ
ฮะรู้จักก็เปล่าเนี่ยไปดูได้แด่
อ้าว
กวนอีกแล้วกวนอีกแล้วหน่อยกวนโมโหอีกแล้ว
ไอ้อะไรหน่อยหน่อยว่ามาหอเหรอฮะ
อ่ะตามไปเลยดิ
ไอ
ฮะหนีเหรอ
ตามไป้เลย
จะหนีไปไหนจะหนี
หนีไปไหนหนี
อ่ะเจอ
ไปไหน
ไปไหนหนีไปไหนฮะ
มาดิมาเลยมาเลย
นี่
ฮะ
ฮ่า ดีแล้วเดี๋ยวเราจะทำให้งงไปเลยฮ่า
แน่จริงจะวิ่งสิ
เก่งจริงอย่าหนีดิ
มาละ
เจ้าโนบิ
โอ้โอ้โอ้
อ่
ตะ
โอ้โอ้
าหนี
น้อยอัด
โอ้โอ้
ไปไหนหนีไปไหน
ก่อนมา
โอ้
หนีไปไหน
เลย
โอ้โอ้
นี่
นี่
โอ้โอ้
ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บ
ตาตา
โอ้
ตับ
ตาตุ๊บ
โอ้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 ทำไมไม่
ตุ๊บตุ๊บตับตุ๊บตับ
โถไอ้เช
เปลี่ยนร่าง อุ้ย
เอ้ยเป็นไง
เป็นไงหมอบไปเลยเหรอฮะ
โถ่ โอ้ย โถ่มันเปลี่ยนร่างช้าไปแล้ว ไอ้โดเรมอนไม่อยู่ดีละ เราจะดื่มไอ้พวกนี้หมดทุกขวดเลย อ่าเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวเราก็จะแปลงร่างได้แล้ว
เอ้ยมาเลยมาอ่ะนี่แน่มาเลย
อืมอ่ะอ่ะชับ อ่ะเฮ้ยชับอ่านี่
ไอ้ว่าไง
อ่าอีกแล้วกวนอีกรอบ
มาอีกแล้วเหรอ
อ่ามาดิเย่
กวนประสาทอีกแล้ว
เย่เย่
อ่าไม่เข็ดเหรอไม่เข็ดเหรอ
กวนอีกแล้ว อีกแล้วอ่ะไม่เข็ดใช่ไหมนี่ต่อ
ขยี้เลยดีไหมฮะ
ก็ใช่ดิ
เอาละอย่างงี้นะทำนี้ได้ไง
แปลงร่าง
อ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ตาอะไรอะไร
อ่า อะไรเนี่ยไอ้เป็นกระต่ายเหรอฮะ
อ่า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 
ใช่ฉันทำได้ทุกอย่างเลย
เฮ้ยอะไรวะไอ้นี่จะไปไหนเอ๊ะจับอ่ะอ่าเฮ้ยเป็นเสื้อ
เฮ้ยเอา
ฮ่าฮ่าฟับฟับฟับ
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ก็นั่นน่ะเด
ตัวอะไรอ่ะฮะเอ้ยเดี๋ยวไปทางโน้นไปทางโน้น
ไหนไหนไหนไปนี่เหรอไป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 
ไปดักดักคนละทางคนละทางอ่าดักแล้วทุบเลย
ทิ้งเลย
เดี๋ยวถลกหนังเลยเดี๋ยวให้เดี๋ยว
เดี๋ยวสวย
อ๋
ไป
อ
มีงวงด้วย
ก็ช้างอ่ะเด้
ช้างอ่ะ โดนช้างเหยียบแน่งานนี้
ฮ่าฉันทำได้ทุกอย่างเลย
ตาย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 แล้ว
อ่า
โอ้
ฮ่าฮ่า
ช่วยด้วย
กลัวไหม ฮะมา
รอด้วย
ช่วยด้วยช้างจะกินฉันนะช่วย
แน่มาแน่ น้อยแน่
ช่วยไม่ได้ฉันไปก่อนฉันไม่รอ
ด้วย ช้างมันจะกินฉันช่วยด้วยอ่ะ
จำไว้นะทีหลังอย่ามาแกล้งฉัน
อ๋อ อ๋อ
รู้ไหมเข้าใจไหม
อ๋อกลัวแล้วอ่ะกลัวแล้วอ่ะจ้าจ้า
ฮะ
อ่า
ว้ายสิงโต ว้ายตกใจ
สนุกจังเลยแกล้งคนเนี่ย
อะไรนะครับสัตว์ในสวนสัตว์หลุดออกมาอย่างนั้นเหรอครับ
ค่ะเห็นจริงๆเลยค่ะ สนุกจังเลย
อุ้ยตายไว้ ว้ายแล้วเปลือยอ่ะเนี่ยตายแล้ว อุ้ยตำรวจมาด้วยไม่ได้การแล้วต้องรีบซ่อนตัวซ่อนซ่อน
ดูเหมือนจะหนีไปทางโน้นแล้วนะอ่า
อ่ะไปแล้ว อ่ะอ่ะ
เอ๊ะ นี่อะไร
นี่มันเสื้อผ้าเด็กฮะหรือว่ามันกินเด็กเข้าไปแล้วครับสงสัยมันเคี้ยวละเอียดแล้วอุ้ยอยู่นอก
เอ๊ะฉันว่าได้กลิ่นแล้วนะ
อ่าใช่
เอ๊ะอยู่ไหน
อ่า
เฮ้ยอ๋อเจอแล้วหนู
ว้าย
ว้ายตกใจ
เอออ่า ว้ายทำยังไงดีแมวตัวมันเริ่มเทิมเลยโอ้ยน่ากลัวเกินไม่ได้การแล้วเราจะต้องแปลงร่างไปอย่างอื่นแปลงร่างแปลงร่าง ฮะ เฮ้ยฮะ อุ้ยแปลงแล้วดีนะแล้วทำไมเหมือนกับไอ้แมวตัวนั้นน่ะ โอ้ยเหนื่อยแทบแย่เลยโอ้ยไม่ไหวเลยว้าจริงๆเลย เออ เฮ้ย ว้าย
โว้
โอ้ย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 หมา หมาที่เราเห็นเราก็เลยกลายร่างเป็นหมาเลยโอ้ยโอ้ยอย่าล่วงนะอย่าล่วงเดี๋ยวเสร็จมัน ฮะ อุ้ยเห็นนกเดี๋ยวกลายเป็นนกอีกอะ นั่นไงนึกแล้วเชียแปลกจังเลยทำไมเห็นอะไรจะต้องแปลงร่างไปอย่างนั้นนะไม่เข้าใจเลยงี้กลับบ้านไปถามโดเรมอนดีกว่า ฮะอุ้ยนั่นชิซุกะนี่ ชิซุกะจ๋า
ใครเนี่ยฮะ
จวย
อุ้ย
ไว้
ว้าย
อุ้ยตาย
อะไรกันเนี่ย
ฮะ
อ้าวผีหลอก
ไว้ตายแล้วทำไมทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้อย่าอย่าอย่าเพิ่งร้องเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าใจอาย
ว้าย
อ๋อในที่สุดต้องกลายเป็นกบโดเรมอนอยู่ไหนนะเอาเห็นแมลงสาบอีกละ ว้ายโดเรมอน
ฮะอะไร อ๋อ อุ้ยตายแมงสาบอุ้ยตายแล้วแมงสาบอยู่ในบ้าน
ว้ายคุณแม่ แย่แล้วคุณแม่อย่า
ต้องจัดการจัดการนี่แน่ ตีไปซะมาได้ยังไงนี่แน่นี่แน่ นี่แน่เจ้าแมงสาบตัวนี้แม่ที่จริงก็ตีให้ตายให้คุณแม่ครับเดี๋ยวก่อน
โอ้โห
โอ้โหเสร็จนอนหงายเลยนั่นไงนี่แล้วทำไมเป็นอย่างนี้